สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูฟัดจ์บราวนี่ครับ สูตรนี้เนื้อแน่นหนึบเข้มข้นหวานมันแถมทำง่ายโดยไม่ต้องใช้เครื่องตีด้วยนะครับ เมนูนี้ทานอุ่นๆร้อนๆก็อร่อย หรือจะนำไปแช่เย็นก็ยิ่งเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกครับ สาวกบราวนี่นี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปทำทานทำขายหรือจะทำเป็นของฝากในช่วงปีใหม่ก็ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกจะเป็นช็อกโกแลตคอมพาวด์ daddy ใช้ของทิวลิปนะครับ ใช้ทั้งหมดประมาณ สามร้อย กรัมครับ ต่อไปเป็นเนยสดชนิดจืด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ผงโกโก้ สิบห้า กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ เก้าสิบ กรัม น้ำตาลทรายละเอียดสำหรับ bakery หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ไข่ไก่เบอร์สอง สามฟอง เกลือครึ่งช้อนชา กลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชา แล้วก็แอลมอนด์สไลด์สำหรับตกแต่งหน้าใส่ได้ตามชอบเลยครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราจะตุ๋นช็อกโกแลตก่อนนะครับ เรานำน้ำเปล่าใส่หม้อใบหนึ่งนะครับ จากนั้นเราตั้งน้ำให้เดือดครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็เอาหม้อช็อกโกแลตเนี่ยไปวางไว้ด้านบนนะครับ เราจะใช้ไอน้ำเนี่ยทำให้ช็อกโกแลตเนี่ยมาละลายนะครับ อย่างแรกเราก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปตามด้วยเนยสดชนิดจืด แล้วก็ผงโกโก้ครับ จากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำไข่ไก่ใส่ลงในอ่างผสม จากนั้นเราก็ตีไข่ให้แตกนะครับ พอไข่แตกดีแล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายละเอียดสำหรับ bakery ลงไปครับ ตัวน้ำตาลทรายละเอียดแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ละลายง่ายนะครับ เราก็คนไปเรื่อยๆจนไข่กับน้ำตาลทรายเนี่ยละลายเข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะเติมกลิ่นวานิลาลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหอมครับ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็นำช็อกโกแลตที่เราละลายเมื่อสักครู่นี้มาใส่ลงไปครับ จากนั้นเราก็ตีช็อกโกแลตกับไข่เนี่ยให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พอเราคนไข่กับช็อกโกแลตเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำแป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็เกลือนำมาล่อนใส่ลงไปในช็อกโกแลตเลยครับ พอเราร่อนแป้งกับเกลือใส่ลงไปแล้วนะครับ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันอีกรอบครับ คนไปเรื่อยๆจนไม่มีสีขาวของแป้งเลยนะครับ นี่นะครับ พอเราคนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใช้ไม้พายปาดเก็บขอบแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถเลยนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะได้เนื้อบราวนี่เหนียวหนึบแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเทใส่ลงในพิมพ์เลยนะครับ วันนี้ daddy ใช้พิมพ์ขนาด เจ็ดคูณเจ็ดคูณสาม นะครับ daddy จะรองด้วยกระดาษไขด้วยนะครับ เวลาเราอบเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ยกบราวนี่ออกจากพิมพ์ได้ง่ายๆครับ จากนั้นเราก็นำแป้งบราวนี่มาเทใส่ลงในพิมพ์เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยแป้งให้เรียบ เราก็เกลี่ยตามมุมตามขอบเนี่ยให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ยกกระแทกพิมพ์ สามถึงสี่ ครั้งเพื่อไล่ฟองอากาศเนื้อบราวนี่ของเราจะได้แน่นขึ้นครับ สุดท้ายเราก็จะโรยด้วยแอลมอนด์สไลด์นะครับ เพื่อเพิ่มความมันความหอมนะครับ แล้วก็ทำให้หน้าบราวนี่ของเราเนี่ยสวยงามน่าทานขึ้นด้วยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะวอร์มเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีครับ ก่อนที่เราจะอบขนมเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนอย่างน้อยประมาณ สิบ นาทีครับ พอเราวอร์มเตาครบ สิบ นาทีแล้วเราก็นำขนมเข้าเตาอบได้เลยครับ daddy จะอบถาดตรงกลางนะครับ จะได้โดนไฟบนกับไฟล่างเท่าๆกันครับ พอเราอบครบ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาที ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็นำยกออกจากพิมพ์ไปวางผึ่งไว้บนตะแกรงนะครับ ตัวบราวนี่ของเราจะได้เย็นเร็วขึ้นครับ เวลาเราลองกระดาษไขแบบนี้นะครับ เราก็จะทำให้ยกออกจากพิมพ์ได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ พอเราผึ่งบราวนี่จนเย็นแล้วนะครับ เราก็สามารถนำบราวนี่เนี่ยออกมาตัดเป็นชิ้นได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูฟัดบราวนี่ครับ สูตรนี้เนื้อแน่นหนึบมีความเข้มข้นของช็อกโกแลต แล้วก็มีความหวานมันกำลังดีเลยครับ แถมทำง่ายโดยไม่ต้องใช้เครื่องตีด้วยนะครับ ใครๆก็สามารถทำทานเองได้ที่บ้านเลยนะครับ เวลาเราตัดออกมาแล้วเนี่ยทานตอนอุ่นๆร้อนๆ เนื้อบราวนี่เนี่ยจะมีความฉ่ำๆของช็อกโกแลตอยู่นะครับ ถ้าเรานำไปแช่ตู้เย็นเนี่ยเนื้อบราวนี่ก็จะแน่นหนึบแล้วก็เพิ่มความอร่อยมากขึ้นด้วยครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ สำหรับ daddy เนี่ยชอบทานตอนที่เรานำไปแช่ตู้เย็นนะครับ เนื้อมันจะหนึบแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ลูกๆเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองนำไปทำทานทำขายกันดูนะครับ หรือใครจะทำเป็นของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบแล้วก็ถูกใจคลิปนี้นะครับ daddy ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ